หน้างานวันนี้ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ เป็นกำแพงกันดินเสาหน้าสี่สูง1 เมตรนะคะ พร้อมลวดหนาม ด้านในเราจะดึงสเตย์ไว้แบบนี้นะคะ สเตย์จะขุดลึกฐานสเตย์นะคะ จะขุดลึกลงไปประมาณ50 เซนนะคะ ทุกต้นค่ะ อันนี้จะเป็นต้นเว้นต้น2ต้นเว้นต้นแล้วแต่พื้นที่นะคะ ราคาอยู่ที่เมตรละ 1,200 บาทรวมค่าของค่าแรงนะคะ เป็นเสาหน้า4สูง2 เมตร กำแพงเราสูง1 เมตรนะคะ ถ้าเป็นเสาหน้า5จะเมตรละ 1,500 บาทรวมค่าของค่าแรงค่ะ นี่เป็นเสาหน้า4ลูกค้าไม่ได้ถมดินสูงนะคะ แต่ว่าเราใส่สเตย์ไว้ให้ เผื่อวันหน้าลูกค้าอาจจะอยากถมดินขึ้น เราก็เลยทำไว้เลยนะคะ ถ้า100 เมตรขึ้นไปสเตย์เราจะแถมฟรีนะคะ แต่ถ้าไม่ถึง100 เมตรสเตย์จุดละ300 บาท ถ้าต่ำกว่า50 เมตรสเตย์จุดละ500 บาทนะคะ100 เมตรคือแถมให้ฟรีเลยค่ะ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่หน้างานด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นหน้างานที่ลาดชันมากเราก็จะใส่ให้ทุกจุดค่ะ แต่ถ้าจะถมดินเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ให้ทุกจุดนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ถมดินเยอะหรือว่าหน้างานเสมอ มันก็ต้องใส่2ต้นเว้นต้นก็อยู่ค่ะ อันนี้เป็นงานล้อมที่นะคะ ทำกำแพงล้อมที่ไว้เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่ที่นี่ อันนี้พื้นที่115 เมตร ใช้เวลาทำงานอยู่5 วันค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ หรือว่าอยู่ใกล้เคียงก็แวะดูได้นะคะ ทางเข้ามาบ้านพึ่งโคมค่ะ ประตูเลื่อนจะเป็นประตูเลื่อนธรรมดานะคะทำแค่กันคนเข้าบุกรุกเฉยๆ ด้านข้างเราจะใส่ลวดหนามให้4เส้นค่ะ ด้านบนใส่ลวดหนามให้2เส้นค่ะ เป็นกำแพงเทคอนกรีตเสริมเหล็กพิเศษค่ะ ประตูไหลลื่นดีค่ะ เป็นประตูยิงแผ่นเมทัลชีต แข็งแรงทนทานค่ะ ถ้าลูกค้าชอบทึบก็ทำขึ้นมาอีกได้นะคะ จะเป็นความสูงที่1.60 เมตร จะเสมอหัวเสาพอดีค่ะ อันนี้ความสูงที่เมตรหนึ่งเสาหน้าสี่เมตรละ1,200 บาทรวมค่าของค่าแรงนะคะ ถ้าทำเยอะเราก็จะมีส่วนลดส่วนแถมให้ค่ะ ประตูเลื่อน 4 เมตร บานนี้อยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ความสูง1.50 เมตรค่ะ ประตูเลื่อน ลูกค้าท่านใดสนใจจองคิวได้นะคะ เป็นงานเทคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ แข็งแรงทนทาน เพราะว่ามันเป็นคอนกรีตนะคะ ไม่ใช่งานก่อฉาบ หน้างาน 115 เมตร ใช้เวลาทำงานอยู่ 5 วันค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจจองคิวต่อได้เลยนะคะ กำแพงกันดินเสาหน้าสี่ กำแพงสูง 1 เมตร เสาสูง 2 เมตร เหลือหัวเสาโผล่อยู่ 60 เซนนะคะ เมตรละ 1,200 บาท รวมค่าของค่าแรงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามผลงานทีมงานเรานะคะ